ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER นะครับ
ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันในหมวดของการซื้อขายของรีวิวนะครับนำสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ router นะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมดิวกับโรงงานจีนนะครับตัวนี้อาจจะเป็นอุปกรณ์ของดีราคาถูกนะครับเป็นอุปกรณ์เน้นย้ำนะครับเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่มือใหม่นะครับไม่ใช่มือหนึ่งนะครับอาจจะเป็นมือสองแต่ทางโรงงานที่ประเทศ จีนหรือประเทศไทยหรืออะไรต่างๆที่เขาใช้กันแล้วนะครับมีการกลับมา reuse ได้การเช็คแล้ว test แล้วนะครับประกันให้นะครับตัวนี้ประกัน ประกันให้อยู่นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมถ้ามีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับราคาถูกมากๆครับตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรวมค่าจัดส่งกันเลยนะครับฟรีเหมือนเดิมนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้มันสามารถทำเป็น bandwidth switch hub ต่อสายแลนขยายสายแลนเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi กระจาย Wi-Fi รับ Wi-Fi และไปกระจาย Wi-Fi ได้นะครับหรือจะลากสายตรง เป็น Gigabit นะครับเป็น สิบทับร้อยทับพันนะครับผมตัวนี้ คือดีครบมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยตัวนี้มันก็คือ ปล่อย Wi-Fi สอง Channel นะครับระหว่าง สองจุดสี่ กับ ห้าจุดศูนย์ นะครับผม ว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้จะจัดส่งฟรีเหมือนเดิมครับ แกะกันเลยนะครับ เพราะว่าราคาเนี้ยจริงๆสเปคเนี้ยครับถ้าเป็นมือหนึ่งจริงๆทั่วๆไปนะครับก็จะอยู่พันกว่าบาทพันสองพันสามพันห้าก็แล้วแต่แบรนด์นะครับผมตัวนี้เป็นสี่เสานะฮะส่งสัญญาณทะลุ กำแพงได้ดีขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันเลย ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะฮะ นะครับ เนี่ยครับมันก็จะดูเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใหม่กริบแต่เป็นมือสองแบรนด์ดีแบรนด์ดังของดีราคา ราคาถูกนั่นเองครับผม นี่ครับเป็นเสาอากาศตัวนี้นะครับ แต่สภาพนะครับใหม่กริบเลยนะครับสภาพนี่เห็นแล้วผมบอกเลยว่า ไม่อยากจะพูดเลยฮะว่าเหมือนมือหนึ่งเลย ว่าง่ายๆลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมเอาของออกก่อน นะครับ ลองดูนะครับว่าสวยแค่ไหนครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสี่เสานะครับผมแล้วก็เห็นไหมครับมีวิธีบอกหมดเลยนะครับผม ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะเห็นมองเห็นกันไหมเอ่ย หน้าตาก็ประมาณนี้ครับมีอุปกรณ์ให้ประมาณนี้ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับก็เป็นภาษาไทยเป็นคู่มือการแนะนำการใช้นะครับเป็นของ True นั่นเองนะฮะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับ H U M A X อ่านว่า Humax หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะอ่านนะครับผมอาจจะอ่านผิดขออภัยนะครับนี่ครับ ปล่อยสัญญาณ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า จี นั่นเองนะครับดูนะครับแหวนนะครับ ตัวนี้นะครับมีวิธีการบอกประกันให้นะครับหนึ่งเดือนกันเลยหรือหนึ่งร้อยวันนะครับนี่ครับติดต่อกันได้ในเวลาเคลมก็ตามเบอร์นี้เลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับวิธีการเข้าหมวด router นะครับเปิดเครื่องเซต ไอ พี นะครับหมวดนะครับ มีหลายหมวดเห็นไหมครับอันนี้ username password มีบอกให้หมดเลยนะครับ นะครับ นะฮะบอกละเอียดนะครับการเข้างานการใช้งานไม่ต้องกลัวสับสนนะครับ ตัวนี้นะครับก็แค่ เปิดเครื่องหรือว่าเสียบสายแลนนะครับด้านหลัง เห็นไหมฮะ ใส่สายแลนแล้วก็แชร์วงแลนได้ถึงสี่อันนะครับแล้วก็รีเซ็ตนะฮะเสาสี่ตัวนะครับสามารถที่ช่วยเพิ่มกระจายสัญญาณได้อย่างดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ อือฮึอือฮึ วิธีเข้าไปนะครับก็แค่เข้าไปตามหมวดนี้เลยนะฮะ กดในเว็บเบราว์เซอร์ทั่วๆไปครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง พอเข้าไปเสร็จแล้วมันจะถาม ไอ ดี password ครับแล้วก็พิมพ์เลยครับ ไอ ดี ก็เป็นแอดมินแล้วก็สี่เลขของตัวเครื่องนะครับถ้าจะงงก็คือซีรีส์ของหลังเครื่องนั่นเองนะครับ ก็จะมีเลข S ทับ N นะครับสี่ตัวหลังนะครับก็ใช้เป็น password ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นโอเคประมาณนี้นะครับ S ทับ N นะฮะก็คือใช้เป็น รหัสเข้าเครื่องนะครับ หลังจากนั้นได้รหัสแล้วก็ไปตั้งชื่อ Wi-Fi อะไรก็ตามนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็มีชื่อมาให้แล้ว นะครับ นี่คือรหัสนะครับตามนี้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้ครับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับต้องการตัวขยาย Wi-Fi ไว้ในใช้บ้านมีบ้านมีสองชั้นสามชั้นนะครับ กลัวสัญญาณขึ้นไม่ถึงนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ครับใช้ดีผมจึงมาบอกต่อนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรวมจัดส่งนะครับฟรีนะครับค่าจัดส่งประกันอีกหนึ่งร้อยวันเลยจากบริษัท ผมประกันให้อีกหนึ่งเดือนนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลยนะฮะ ก็ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ หรือสั่งเข้ามาในเพจ KOOSUPER หรือกู้ไอทีก็ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดีใช้ดีจริงๆฮะเลย confirm ผมใช้แล้วดีเลยนำมาบอกต่อนะครับ ตัวนี้ ห้า จี กันแรงๆเลยครับผม โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูก ผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ อ่า แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับ หลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูกันไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า